สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวหัวใจแดนกลางแห่งแมนซิตี้ แฟร์นันดินโญสามารถเล่นได้กับทุกสโมสรในโลกนี้ผมรู้สึกว่าเขาคือผู้เล่นที่ถูกยกย่องต่ำกว่าความเป็นจริงสำหรับผมเขาคือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกและตอนนี้เขายังสามารถเล่นได้ในตำแหน่งกองหลังอีกด้วยซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีกับตำแหน่งนี้ทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนี่คือคำกล่าวของเควินเดอบรอยถึงแฟร์นันดินโญว่า แฟร์นันดินโญนั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลก่อนครับโดยเดอบรอยเนี่ยเขายอมรับมากๆเลยนะครับว่าแฟร์นันดินโญเนี่ยเป็นนักเตะที่แมนซิตี้นั้นขาดไปไม่ได้เลยทีเดียวครับแปดปีกับเก้าถ้วยรางวัลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าแฟร์นันดินโญนั้นสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากน้อยขนาดไหนนะครับสามแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็รวมถึงการคว้าแชมป์คาราบาวคัพถึงห้าสมัยคอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งสมัยเก้าถ้วยนี้เป็นการการันตีว่าแฟร์นันดินโญสำคัญกับเรือใบสีฟ้าเป็นอย่างมากครับมันก็ถือว่าเป็นการการันตีฝีเท้าของเขาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีดีแค่ไหนและในตอนนี้ครับก็ถือว่าแฟร์นันดินโญเนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานของซิตี้ไปซะแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิงประตูเยอะแบบกุนอาเกโรแอสซิสต์ไม่ได้เยอะเหมือนกับเดอบรอยแต่แฟร์นันดินโญเนี่ยก็ถือว่าเป็นแข้งที่ทีมขาดไปไม่ได้และเขานี่มีส่วนสำคัญในแดนกลางของทีมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับซึ่งแฟร์นันดินโญครับก็เคยต้องรับมือกับแข้งระดับพระกาฬมาแล้วมากมายเลยนะครับตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแฟร์นันดินโญเนี่ยได้พูดถึงห้านักเตะที่รับมือยากที่สุดเท่าที่เขาเนี่ยเจอมาตลอดอาชีพการค้าแข่งนะครับก็บอกว่านักเตะที่เขารับมือยากที่สุดเนี่ยก็มีริโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดเนย์มาร์คิเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยพวกเขาสร้างปัญหาให้กับผมเป็นอย่างมากแต่สำหรับตัวเขาเนี่ยมีหนึ่งนักเตะที่รับมือยากที่สุดนะครับคิดว่าเป็นใครก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เขาคนนั้นคือเดียโก้คอสตาครับตอนที่อยู่กับเชลซีเนี่ยแฟร์นันดินโญเจอกับคอสตาบ่อยครั้งมากๆเขาบอกว่าการเจอกับคอสตาเป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆเลยทีเดียวครับและวันนี้ผมจะพามารู้จักกับหัวใจแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชื่อเต็มเขาคือแฟร์นันโด ลุยส์โรซานะครับเขากำลังอายุสามสิบหกปีแล้วในวันที่สี่พฤษภาคมที่จะถึงนี้เขาเกิดที่รอนรีนาที่ประเทศบราซิลนะครับโดยชื่อของแฟร์นันดินโญเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่าแฟร์นันโดในบราซิลเนี่ยมีเยอะนะครับชื่อนี้ทางด้านของแฟร์นันดินโญจึงทำการเติมคำว่าดินโยเข้าไปครับโดยการเติมคำว่าดินโยเข้าไปเนี่ยมันแปลว่าเล็กนั่นเองครับก็เหมือนว่าเป็นแฟร์นันโดเล็กอะไรประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นอย่างที่เราคุ้นหูกันนั่นคือแฟร์นันดินโญนั่นเองนะครับแฟร์นันดินโญนะครับเล่นฟุตบอลอาชีพกับแอตเลติโกพาราเนเซ่อายุสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมาร่วมงานกับอาดาวครับกุนซือชาวบราซิเลียนของทีมและก็มาประสานงานร่วมกับแจสันเคอร์แบสันในแดนกลางของทีมและเขาเนี่ยอยู่กับพาราเนเซ่ไปสามปีลงไปเจ็ดสิบสองเกมครับแล้วก็ถูกทีมดังจากยูเครนที่ชอบดึงแข้งชาวบราซิลไปร่วมทีมนั่นคือชัคตาโดเนสนะครับแฟร์นันดินโญเนี่ยย้ายไปเมื่อซัมเมอร์สองพันห้าด้วยค่าตัว เจ็ดจุดแปด ล้านยูโรเลยนะครับโดยแฟร์นันดินโญเนี่ยย้ายไปร่วมงานกับยอดกุนซือชาวโรมาเนียอย่างเมอร์ซิรูเซสคูครับนี่คือสุดยอดตำนานกุนซือเลยนะครับเขาเนี่ยย้ายไปที่ยูเครนปีแรกก็ประสบความสำเร็จทันทีครับเขาร่วมคว้าแชมป์ลีกร่วมกับเหล่าแข้งดังของชัคตากันมันจะเป็นโทมัสซูปแมนดาริโอเซอร์นาเอราโนบรูเมอร์แจสันเพื่อนเก่าที่แอตเลติโกพาราเนเซ่มาตูซาเลมติโมชุกบรันดาวหรือจะเป็นแอคคาโฮวาปีแรกแฟร์นันโญทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับปีแรกเนี่ยลงไปสามสิบสี่เกมในทุกรายการให้กับชัคตาโดเนสนะครับแล้วก็แฟร์นันดินโญคนนี้ค่อยๆกลายเป็นส่วนสำคัญของทีมทีมนี้และก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยนะครับกับชัคตาทีมนี้ครับเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ถึงหกสมัยเลยทีเดียวครับ สองพันห้าถึงสองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสอง สิบสามเรียกว่าโอ้โหชัคตายุคนั้นอย่างเทพเลยทีเดียวนะครับแล้วรวมไปถึงการคว้าแชมป์ยูเครนในฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับสามารถคว้าแชมป์ไปได้ถึงสี่สมัยและก็คว้าแชมป์ยูเครนซูเปอร์คัพได้สองสมัยและสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพกับชัคตาได้หนึ่งสมัยเมื่อปีสองพันแปด สองพันเก้าด้วยนะครับต้องบอกว่าการอยู่กับชัคตาแฟร์นันโญฉายแสงและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับและจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้แฟร์นันโญเนี่ยฟอร์มไปเข้าตาของมานูเอล เปเยกรินีกุนซือชาวชิลีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้นเข้าอย่างจังครับสุดท้ายครับแฟร์นันดินโญเนี่ยย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับย้ายไปพร้อมกับเคซุสนาบาสอัลโรเนเกรโดเซฟานโยเวติชแล้วก็มาตินเดเมเคริสในซัมเมอร์นั้นเลยทีเดียวนะครับและแฟร์นันดินโญเนี่ยค่อยๆเป็นส่วนสำคัญของเรือใบสีฟ้าทีมนี้เขาลงไปถึงสี่สิบหกเกมในฤดูกาลแรกครับแล้วก็ปีแรกเนี่ยคว้าแชมป์เช่นเคยครับไปอยู่กับแมนซิตี้ปีแรกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ช่วยพาแมนซิตี้ทีมนี้ทะลุเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าก็ตกรอบอย่างน่าเสียดายนะครับและจากนั้นเนี่ยแฟร์นันดินโญได้รับความไว้วางใจมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปเยกุนี่ออกไปก็เป็นเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาคุมแทนแฟร์นันดินโญยังคงได้รับความไว้วางใจเช่นเดิมไม่มีขาดไปเลยนะครับและเขาเนี่ยก็เป็นแดนกลางคนสำคัญของแผนเป๊ปทั้งช่วยเกมรับเป็นคนคอยเซตบอลถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยแฟร์นันดินโญจะอายุสามสิบหกปีไปแล้วอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แต่ว่าเขาเนี่ยยังช่วยทีมได้ดีเหมือนเดิม สปีดอาจจะลดลงไปตามกาลเวลาแต่ประสบการณ์ของแฟร์นันดินโญยังช่วยทีมได้เสมอแล้ววันที่สามสิบมิถุนายนในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้แฟร์นันดินโญจะหมดสัญญากับซิตี้แล้วเขาเนี่ยกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สี่กับซิตี้รวมถึงยังมีฟุตบอลคาราบาวคัพ เอ เอฟ เอ คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่รออยู่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้มีโอกาสมากที่แฟร์นันดินโญจะปิดฉากกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสวยหรูถ้าคว้าแชมป์สี่ถ้วยได้ต้องบอกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์แห่งวงการฟุตบอลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับต้องมาดูว่า แฟร์นันดินโญจะสามารถปิดฉากกับซิตี้ได้สวยงามขนาดไหนเพราะเขาจะอำลาทีมซิตี้หลังจากจบฤดูกาลนี้ไหมก็ต้องมารอดูแต่ถ้าเป๊ปเนี่ยขอร้องให้อยู่ช่วยทีมต่อก็เขาจะอยู่หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับต่อให้ว่าจะย้ายไปหรือว่าจะอยู่ต่อแฟร์นันดินโญก็คือตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แฟนซิตี้น่าจะจดจำกันได้ตลอดไปเลยทีเดียวนะครับส่วนผลงานในทีมชาติของแฟร์นันดินโญนะครับเขาเนี่ยเข้าสู่ชุดใหญ่ของบราซิลตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับเกมแรกที่ลงช่วยให้กับทีมชาติเนี่ยคือเกมที่บราซิลเอาชนะเยอรมันไปได้ สามสอง ในเกมอุ่นเครื่องและก็ต่อจากนั้นมาครับแฟร์นันดินโญเนี่ยเล่นกับทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญกับบราซิลมาตลอดครับบอลโลก สองพันสิบสี่ บอลโลก สองพันสิบแปด และก็ล่าสุดนะครับสามารถคว้าแชมป์โคปาอเมริกาในปี สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้ประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ อยู่ในลีกยูเครนก็คว้าแชมป์มาแล้วนับต่อนับอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้แชมป์มาแล้วนับต่อนับเล่นกับบราซิลถึงแม้ว่าบอลโลกยังไม่ได้แต่โคปาอเมริกาเขาก็สามารถคว้าร่วมกับบราซิลมาได้แล้วนะครับผมคิดเห็นยังไงกับแฟร์นันดินโญคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของหัวใจแดนกลางแห่งแมนซิตี้แฟร์นันดินโญเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่อง Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ